ฮัลโหลฮาวายสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้นะฮาวายก็ไปที่ทำงานใช่ไหมคะ ธรรมดาเนี่ยเราก็ ฮาวายก็จะเครียดทุกครั้งนะที่ปล่อยร็อกซี่ไว้ที่บ้านนะ แต่เมื่อมีกรงนะคะก็สบายใจขึ้นมาเปราะหนึ่ง แต่ว่าฮาวายเป็นคนที่แบบยังใจอ่อนอยู่ท่านผู้ชม เขาก็จะดิ้นอะไรสุดฤทธิ์เลยนะฮาวายก็ไม่เคยให้เห็นภาพ และวันนี้นะฮาวายจะมาให้เห็นนะคะว่าสภาพของกรงที่เขาอยู่ เป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ คือหลุดลงมาเลย หลุดลงมาอย่างนี้นะ แล้วดูสภาพนะคะ ให้อาหารที่เขาชอบด้วยนะ ไอ้ตรงทริสตรงนั้นนะคะ ขนมอะไรแบบนี้นะคะ น้ำคือหกหมดค่ะ น้ำในโบนี่คือหกหมดนะคะ กระจายหมดไม่รู้จะดิ้นทำไมนะคะ ไม่อยากจะล็อกเขาแบบ สมมุติเกิดอะไรขึ้น เผื่อคนมาช่วยเขาอะไรแบบนี้ฮาวายก็จะนึกถึงเขานะ แล้วดูสภาพ ด้านล่าง รอยฟันทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม น้ำหกหมดเลย แล้วก็รอยฟันด้วย แล้วก็ดูหน้าคนดื้อ ถ้าเขาไม่ดื้อนะ เขาก็จะได้อยู่ข้างนอกสบายใจ ฮาวายไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ปรับตัวสักทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นสภาพหมาดื้อท่านผู้ชม หมาดื้อที่ ฮาวายจะต้องดูแล นะ ฮาวายเวลาไปทำงานนะคะ ก็จะทำงานแบบ เอ่อ เริ่มจากสี่ชั่วโมงท่านผู้ชม สี่ชั่วโมง หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง อะไรเงี้ย คือ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะสี่ห้าชั่วโมงค่ะ เท่านั้นเองท่านผู้ชม จะไม่ได้แบบนานจนรอไม่ได้หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ คือ ความรักอ่ะ เราให้เขาเต็มที่ท่านผู้ชม แต่หมาบางพันธุ์น่ะนะคะ ไม่ได้ต้องการแค่นั้นค่ะ แล้วนี่เป็นหมาตำรวจ เค ไนน์ German Shepherd ด้วยนะคะ เป็นหมาที่หมาแห่งการต่อสู้ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแห่งการต่อสู้ ดูสิเนี่ย มันเจ็บนะเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วเครียดเลย น้ำลายติ่งติ่งติ่งนะคะ ตรงนี้คือแย่หมดเลย ครั้งแรกที่เขาโดนขังนะคะ เขากัดจนเลือดออกอะท่านผู้ชม อันนี้ก็ดันจนแบบสุดฤทธิ์เลยอะ เดี๋ยวตามฮาวายแล้วท่านผู้ชม คือ จะกลัว การเข้ากรงไปเลย ก็ต้องทำใจอะนะคะ วันนี้ฮาวายก็มาอัปเดตเรื่องหมาดื้อร็อกซี่ท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิมนะคะ ไว้ใจไม่ได้นะคะ แต่ว่าฮาวายก็ยังดูแลอย่างดีท่านผู้ชมแล้วก็ให้ความรักเขานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วง หลายๆคนเป็นห่วงว่าอย่าไปขังเขาเลยหรือว่าเขาจะเครียดอะไรแบบนี้ Roxy ไม่เครียดหรอกค่ะฮาวายเครียด เพราะว่าฮาวายจะรู้นิสัยเขาถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันแค่สองเดือนกว่านะคะ Roxy เนี่ยเป็นหมาที่หลั่นล้ามากจริงๆ แล้วก็เป็นหมาที่ถูกตามใจ เรื่องป้ารัตนาท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจป้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ยังไม่ลืมป้ารัตนา ยังให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องนะคะฮาวายก็มีความสุขนะที่ไปดูย้อนหลังทุกครั้งนะคะ บางทีฮาวายก็ได้ไปทันไลฟ์ของน้องๆ ครอบครัวป้ารัตนาบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าฮาวายไม่ได้ทักใครในตอนเช้าเพราะว่าฮาวายต้องเตรียมตัวไปทำงานต้องมีภารกิจอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะสวัสดียาวไปนะคะ ก็ยังไงวันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจ Roxy ท่านผู้ชมให้กำลังใจเรื่องป้ารัตนา ให้กำลังใจฮาวายนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดี แล้วก็มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะฮัลโหลฮาวายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ